ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ แล้วก็ Facebook ของไอทุกคนนะคะ คือว่าวันนี้ไอจะมาขอคำแนะนำเพื่อนๆนะคะ คือว่าวันที่ 13 นี้ไอจะไป cast งาน นะ cast งาน MC ก็เลยจะมาสอบถามเพื่อนๆที่ เป็น MC นะคะ หรือว่า มีเพื่อนเป็น MC เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัวอะไรเงี้ย จะมาขอคำแนะนำว่าการเวลาที่เราไป cast งานเนี่ย มันจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร จะต้องรู้ผลิตภัณฑ์ตัวที่เราจะไป cast งานไหม นะคะ แล้วก็แต่งตัวยังไง ต้อง จัดเต็มอะไรยังไงหรือเปล่า เพราะว่าไอไม่เคยทำงานด้านนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็คือส่งโปรไฟล์ไปไม่คิดว่าตัวเองจะได้ ไม่ใช่ว่าจะได้ ตัวเองจะผ่านรอบคัดเลือกโปรไฟล์อย่างนี้ ก็เลยจะมาขอคำแนะนำจากเพื่อนๆนะคะ คือแม่ไออะบอกว่าเวลาไป cast อะอย่าไอเป็นคนที่บุคลิกไม่นิ่งไม่นิ่งเลย เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเวลาที่ไอ เวลาพูดกับเพื่อนๆทางโซเชียลเนี่ยมือไม้ไอจะไป ไม่พอก็จะต้องแบบจับผมจับจมูกคันจมูกคันนู่นคันนี่อันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแม่บอกว่ามันเป็นบุคลิกภาพที่ไม่ดี ซึ่งไอติดเพราะว่า เป็นคนเด็กกะโหลกกะลาว่างั้นเถอะ ก็เลยไม่รู้ว่า จะต้องวางตัวยังไง ซึ่งงานนี้นะก็ทำสามถ้าได้นะคะ ก็ทำ3 วันที่ Impact เมืองทองธานี ก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ขอคำแนะนำได้ละกันใคร รู้ใครทราบช่วยบอกทีไม่รู้จะอะไรยังไงนะคะ ก็วันนี้ไปดูหนังมา ไปดูหนังที่เซ็นทรัลพิษณุโลก ดูเรื่องที่ไอ้ แดนเล่นอะ อะไรวะฤดูที่ฉันเหงาวะ แล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายเอ้ยตอนบ่ายบ่ายแล้วบ่ายแล้วสิ ตอน 20:40ไปดูไอรอนแมน 3D นะคะยังไม่ได้ดูเลย ก็เนี่ยเดี๋ยวว่าจะไปทำการบ้าน แต่ว่ามาขอคำแนะนำเพื่อนๆก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะไปทำการบ้านแล้วนะคะ ขายครีมขายครีมขายครีมมาดาม ของแท้ของปลอมดูกันให้ดี เดี๋ยวไอจะเอาของแท้ลง ของปลอมลงนะคะ แล้วก็ครีมโสมโดสทาแล้วตัวขาว แล้วก็ มาร์กเต้าหู้ มาร์กเต้าหู้650พร้อมส่ง มาเต้าหู้650พร้อมส่ง จะบอกว่าฮาดะลาโบตัวนี้เลิศเวอร์ เพื่อนๆไปหาซื้อมาใช้กันนะ แล้วก็ นี่ ยูกิฮาดะตัวใหม่นะคะ ตัวใหม่ ทาแล้วขาวขาววอกเลย ก็มีครีมโสมโดสอะไรเยอะแยะมากมายมาร์กนะคะมาร์กนางฟ้า มาร์กนางฟ้ามาร์กเจ้าหญิงนะคะที่เป็นแผ่นมาร์กไม่ได้มาร์กแล้วนอน นะแล้วก็ครีมอีกหลายๆตัวแต่ว่า ตัว คือติดต่อมาได้นะถามมาได้ว่าสนใจตัวไหนอะไรอย่างเงี้ย บอกมาได้ถ้าร้านที่ไอมีไอก็จะ ฟรีหาซื้อมาให้นะคะรับรองว่าราคา ถูกราคาไม่แพงนะคะเพราะว่าไอก็เป็นคนที่ไม่นิยมของแพงเหมือนกัน เพราะว่าตัวเองไม่มีรายได้ นี่มาพิษณุโลกตอนนี้ไม่มีตังค์เลยสักบาทตอนนี้เหลือตังค์อยู่20 บาทซื้อครีมให้หมดละ ก็โอเคแค่นี้ก่อนละกันนะคะยังไงเพื่อนๆที่เป็น MC อะไรอย่างเงี้ย ฝากแนะนำไปด้วยละกันขอคำชี้แนะด้วย สงสารเด็กคนนี้นะไปละบ๊ายบาย